ระหว่างทางกลับบุรีรัมย์ค่ะถึงอยุธยาก็ต้องแวะวัดตะโกค่ะตามธรรมเนียมของเราสองคนนะคะ พอเดินเข้ามาถึงในวัดสถานที่แรกที่เจอก็คือ ที่บูชาวัตถุมงคลนะคะ แต่เรายังไม่บูชาตอนนี้ค่ะ เราเข้าไปไหว้ด้านในก่อนนะคะ เดินถัดมานิดเดียวก็จะถึงวิหารสามหลวงพ่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองเข้าไปปิดทองให้กับสามหลวงพ่อนะคะ พร้อมกับขอพรไปเลยค่ะจังหวะนี้ก็ให้เพื่อนๆขอพรไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เดินถัดออกมานิดหน่อยก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะคะ อันนี้เราก็จะแวะให้อาหารปลานิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะมีน้องๆมาแข่งสวดมนต์สรพัญญะกันนะคะ จากนั้นเราจะเดินไปที่จุดไฮไลท์ของวัดนะคะ นั่นคือพระธาตุเจดีย์ปาสาธิโกนะคะ เป็นเจดีย์สองชั้น ชั้นล่างจะเก็บสังขารของหลวงพ่อรวยนะคะ ที่จะเปิดให้เข้ากราบไหว้ได้นะคะ หลวงพ่อรวยเป็นเกจิอาจารย์แห่งกรุงเก่านะคะ เด่นดังในด้านมหาลาภเมตตามหานิยม แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยส่วนใหญ่แล้วคนก็จะขอพรเสริมความมั่นคงมั่งคั่ง มีเงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวยนะคะ แต่ใด ๆ ก็คือแล้วแต่เราปฏิบัติตัวด้วยนะคะ ถ้าเราเอาแต่ขอพรแต่ก็ไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จนะ มาถึงตรงนี้เราก็ขอจบคลิประหว่างการเดินทางไว้แค่นี้นะคะ ใครมีโอกาสไปอยุธยาก็อย่าลืมแวะนะคะ วัดสวยมาก